นะวันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับผมนะเป็นลูกบิดกีตาร์โปร่งนะครับผมสีทองนะครับผมนะก็อันนี้จะเป็นแบบ เข้ามาใหม่นะครับผม นี่เลยจะเป็นลูกบิดแบบตันนะครับผมแบบใช้น็อตตัวเดียวนะครับผมนะ เป็นสีทองแบบนี้เลยนะครับผมนะสวยนะครับผมนะเป็นลูกบิดแบบ2ทางนะครับผมนะเหมาะสำหรับกีตาร์โปร่งนะครับผมหรือกีตาร์ไฟฟ้าที่ใช้ลูกบิดแบบนี้นะครับผมนะสามารถเปลี่ยนใช้ได้นะครับผมนะที่เป็น2ทางแบบนี้นะครับผมนะ นี่เลยครับสามารถเปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับผมนะเพียงแค่ต้องมีไขควงนะครับมีไขควงตัวเดียวสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับง่ายๆเลยหรือจะมาให้ทางร้านเราเปลี่ยนให้ก็ได้นะครับผมนะก็ถ้าเปลี่ยนไปแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นสีทองก็คือจะทำให้กีตาร์ของเราดูแบบว่าสวยขึ้นนะครับผมนะ นี่ดูแบบมีราคามากขึ้นนะถ้าใส่ลูกบิดสีทองตัวนี้ไปนะครับผมนะแล้วก็เป็นลูกบิดแบบตันที่แบบว่าแข็งแรงทนทานด้วยนะครับผมนะสามารถใช้ได้กันยาวๆเลยนะครับพร้อมอุปกรณ์นะครับมีน็อตมีแหวนให้นะครับผมนะเปลี่ยนเองได้เลยง่ายๆนะครับผมนะก็เจ้าลูกบิดกีตาร์โปร่งแบบตันสีทองตัวนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ราคาชุดละ650 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ถ้าไหนสนใจนะครับผมนะลูกบิดกีตาร์สีทองแบบนี้นะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านได้เลยนะครับหรือจะมาลองดูลูกบิดแบบอื่น แบบอย่างอื่นก็เชิญมาที่ร้านได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ลูกบิดสีทองด้วยนะครับผมนะ